ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบนะครับในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ เนื่องจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 97 บ้านบางบอนนะครับ วันนี้ไฟฟ้าดับนะครับ ครูก็เลยไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ได้นะครับ ก็เลยขออนุญาต สอนแบบ on demand นะครับ ส่งคลิปวิดีโอสอนให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเรียนการสอนเรื่องสมัยก่อนสุโขทัยในดินแดนไทยนั่นเอง สมัยก่อนสุโขทัยนะครับ ถามนักเรียนก่อนว่าสุโขทัยนะครับก็คือยุคแรกของ ยุคประวัติศาสตร์ถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตทบทวนนักเรียน หนึ่งเรื่องก่อนที่จะไปสมัยก่อนสุโขทัยนะครับ เพราะว่า นักเรียนจะได้ต่อเนื่องและสามารถ วิเคราะห์หลักฐานได้นะครับ มาที่เรื่องนี้ก่อนนะครับ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับ แบบสากลก่อน แบบสากลแบบไทยนะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆกัน ลักษณะแรกนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เรื่องแรกนะครับ ถ้านักเรียนเห็นหลักฐานให้นักเรียนดูเลยว่าอะไรที่ไม่เป็นตัวอักษรนั่นคือหลักฐานที่อยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าเราจะมาเรียนในส่วนของสมัยก่อนสุโขทัยในดินแดนไทยนะครับ สมัยก่อนสุโขทัยแสดงว่าเป็นยุคของก่อนประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ ยุคของก่อนประวัติศาสตร์ นะครับ เพราะฉะนั้นหลักฐานที่จะมาศึกษากันก็จะเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ มนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์อาศัยอยู่ที่ไหนนักเรียนจำได้ไหมครับ อาศัยอยู่ในถ้ำนะครับ กินอาหารแบบสดๆดิบๆนะครับ ต่อมาในยุคหินใหม่ก็เริ่มมีการเพาะปลูกนะครับ เริ่มกินข้าวเป็นอาหาร การย้ายถิ่นฐานจากอยู่ในถ้ำก็เป็นการสร้างบ้านนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ โลหะยุคสำริดเข้ามานะครับ มีการหลอมแร่ต่างๆ เพื่อเป็นใช้ในเครื่องมือในการทำมาหากิน แล้วก็ ใช้ในการขยายอาณาเขตในการทำสงครามการรบกันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ในยุคสมัยก่อนสุโขทัยในดินแดนไทยก็จะเป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับยุคก่อนประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเรายังไม่มีตัวอักษรในการใช้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไป อันนี้เป็นการทบทวนให้นักเรียนอย่าลืมแยกในส่วนของการแยกเนื้อหานะครับว่า ประวัติศาสตร์ยุคก่อนประวัติศาสตร์กับยุคประวัติศาสตร์ใช้อะไรเป็นตัวแบ่งนะครับ ก็คือตัวอักษร เพราะฉะนั้นในการศึกษาสมัยก่อนสุโขทัยในดินแดนไทย จะศึกษาหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรได้ไหม นะครับ ก็ตอบเลยว่าไม่ได้ เพราะสมัยก่อนสุโขทัยแสดงว่าเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์มันยังไม่เข้าสู่ประวัติศาสตร์ แสดงว่าตอนนี้เรายังไม่มีตัวหนังสือใช้นะครับ เพราะฉะนั้นหลักฐานที่เกิดขึ้นก็จะเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนั่นเองนะครับ พวกโบราณวัตถุโบราณสถานนะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของนักโบราณคดีนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดู หลักเกณฑ์ในการแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยนะครับ แบ่งตาม ลักษณะเทคโนโลยีเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ แบ่งตามการดำเนินชีวิตของผู้คน นะครับ ยุคหินเก่ายุคหินใหม่ ยุคหินเก่าคนอาศัยอยู่ที่ไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกอาศัยอยู่ในถ้ำนะครับ พอยุคหินใหม่ ยุคหินใหม่อะไรที่เป็นตัว เปลี่ยนที่ก้าวเข้าสู่จากยุคหินเก่าเป็นยุคหินใหม่จำได้ไหมครับ การเพาะปลูกเมื่อไหร่ที่มีการเพาะปลูกหรือว่าเมื่อไหร่ที่ คนเริ่มกินข้าวเป็นอาหาร แสดงว่าเราสิ้นสุดยุคหินเก่านะครับ เราไม่กินอาหารสดๆดิบๆอีกแล้ว เราก้าวเข้าสู่ยุคหินใหม่ เริ่มกินข้าวเป็นอาหาร เริ่มมีการนำของสดมาปรุงสุกใช้ไฟ เพราะฉะนั้นการที่จะหุงข้าวปรุงข้าวจะต้องมีอะไรนักเรียน หุงข้าวกับอะไร หุงข้าวกับหม้อนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็ใช้เอาดินเหนียวดินมาปั้นแล้วก็ไปเผาไฟทำให้มีเกิดความแข็งแรงทนต่อความร้อนนะครับ เอามาใช้ประกอบอาหารได้ก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาในอดีต เพราะฉะนั้นหลักฐานที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน ก็จะเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผานะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ เครื่องมือหิน เครื่องมือเหล็ก เครื่องมือโลหะ เหล่านี้ก็จะเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ อันนี้แบ่ง การขยายตัวของชุมชนในเขตสุวรรณภูมินะครับ สุวรรณภูมิเดิมเป็นชื่อของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ หรือโดยเฉพาะดินแดนที่เป็นประเทศไทยนะครับ สุวรรณภูมิหมายถึงดินแดนแห่งทองคำ นึกถึงอะไรสุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมินั่นเอง ซึ่งเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของซึ่งตั้งอยู่ที่ไทยนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ ดินแดนแห่งทองคำหมายถึงอะไร พื้นดินตรงนั้นเป็นทองคำไหม ไม่ใช่นะครับ ก็คือพื้นบ่งบอกถึงลักษณะความอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมาะแก่การตั้งชุมชน เหมาะแก่การประกอบอาชีพ การ ดำรงชีวิตอยู่ในพื้นที่นั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นการขยายตัวของชุมชนในสุวรรณภูมิก็จะมีลักษณะขยายตัวแบบชุมชนอื่นๆทั่วไปคือ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ดินแดนหลายแห่งมีชุมชนเล็กๆนะครับ รวมกันนะครับแล้วก็อพยพเคลื่อนย้ายมาเกิดแหล่งใหม่เป็นขยายเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะครับ เอาสรุปง่ายๆนะครับ เมื่อก่อนคนอาศัย กระจุกกระจายนะครับ หลังจากที่เรามนุษย์เริ่มออกจากถ้ำแล้วนะครับ ก็จะไปตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้แม่น้ำ นะครับ เพื่อเป็นการประกอบอาชีพหรือว่าเป็นการ ปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าวเพื่อกิน นะครับ และจากชุมชนเล็กๆ ต่อไปเมื่อไปอยู่ริมน้ำนะครับ บางครั้งช่วงที่น้ำขาดแคลนก็ไม่สามารถปลูกข้าวได้ คนก็เกิดการอพยพย้ายถิ่นฐาน หาพื้นที่ตั้งถิ่นฐานใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพบพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ จนในที่สุดก็มาพบในดินแดนสุวรรณภูมินะครับ หรือว่าประเทศไทยในปัจจุบันของเรานั่นเองนะครับ อันนี้เมื่อกี้ครูทบทวนมาแล้วนะครับการแบ่งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ยุคประวัติศาสตร์นะครับ ใช้อะไรเป็นตัวแบ่งตัวอักษรนะครับซึ่งตัวอักษรแรกของโลกคืออักษรคูนิฟอร์มนะครับเกิดอยู่ที่เมือง ซูเมอร์นะครับจากชาวซูเมเรียนนะครับบิดาแห่งประวัติศาสตร์โลกคือเฮโรโดตัสอันนี้เป็นประวัติศาสตร์สากลนะครับ เดี๋ยวครูผ่านเรือนี้นักเรียนย้อนกลับไปดูใน เรื่องที่ผ่านมาที่ครูสอนไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้มาถึงการพัฒนาชุมชนโบราณนะครับในภาคต่างๆของประเทศไทยอันนี้จะเจาะมาเฉพาะของประเทศไทยโดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ภาคก็จะมีภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้นะครับแบ่งออกเป็น5ยุคนะครับชุมชนยุคหินเก่าหินกลางหินใหม่ยุค สำริดและก็ยุคโลหะนะครับ แน่นอนหลักฐานที่พบ ใน พัฒนาการชุมชนโบราณ หลักฐานที่จะไม่พบแน่นอนคือหลักฐานที่เป็นตัวอักษรหรือว่าหลักฐานที่เป็นตัวหนังสือจะไม่พบแน่นอนเพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับยุคก่อนประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเอามาศึกษาเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ได้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องปั้นดินเผาหรือเป็นหลักฐานของนักโบราณคดีนั่นเองซึ่งเหล่านี้ จะใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการหาอายุนะครับเช่นจะต้องเอาไปหยอดน้ำยาเข้าเครื่องวิทยาศาสตร์หาอายุของมันหาฟอสซิลจากฟอสซิลเหล่านี้ พบมาแล้วกี่ปีนะครับซึ่งมาดูในภาคแรกก่อนภาคกลางนะครับชุมชนยุคหินเก่านะครับหลักฐาน ที่พบจะอยู่ที่ถ้ำพระอำเภอไทรโยคนะครับถ้ำเขาทะลุถ้ำเม่นนะครับอำเภอบ้านเก่าจังหวัดกาญจนบุรีพบเครื่องมือหินที่เป็นเครื่องมือขุดนะครับเครื่องมือสับเครื่องมือขวานตัดขนาดใหญ่นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของ ที่ขุดพบที่อยู่ในดินซึ่งที่ขุดพบก็อยู่ในถ้ำนั่นเองนะครับที่ถ้ำพระ ซึ่งบ่งบอกได้เลยว่าถ้าไปพบหลักฐานที่อยู่ในถ้ำแสดงว่าเป็นหลักฐานของคนหรือว่าหลักฐานของมนุษย์ที่ตั้งชุมชนอยู่ใน ยุคสมัยไหนของยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคไหนที่คนอาศัยอยู่ในถ้ำ ยุคหินเก่านะครับยุคหินเก่าคนอาศัยอยู่ในถ้ำนะครับซึ่งก็หลักฐานต่างๆก็จะอยู่ในถ้ำนะครับ ถัดไป พัฒนาการชุมชนโบราณภาคกลางในยุคชุมชนหินกลางนะครับหินกลางก็ใหม่ขึ้นมาจากหินเก่านิดนึงก็คือ เริ่มมีเครื่องมือเครื่องใช้ของตัวเองนะครับเกิดขึ้น ที่ พบอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นเครื่องมือหินเครื่องปั้นดินเผาลายขีดลายเส้นนะครับขัดมัน เครื่องมือปลายแหลมเบ็ดตกปลาภาชนะดินเผานะครับมาลายเชือก เหล่านี้ก็จะเป็นหลักฐานนักเรียนสังเกตดูนะครับจะไม่มีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะครับซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นหลักฐานของยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ต่อไป ชุมชนยุคหินใหม่ของภาคกลางนะครับสิ่งที่พบ เป็นหม้อสามขาอันนี้ดังรูปเลยนะครับพบโครงกระดูกของยุคมนุษย์หินใหม่หินขัดมีเครื่องประดับมากมายที่ทำจากเปลือกหอยและภาชนะดินเผา นะครับอันนี้ก็เริ่มพัฒนาการมาเรื่อยๆของภาคกลางนะครับ ยุคสำริด ยุคสำริดสำริดเกิดมาจากอะไร สำริดเกิดมาจากทองแดงบวก ดีบุกนะครับหลอมรวมกันเป็นสำริดนะครับซึ่งจะมีความแข็งหลักฐานที่พบอยู่บริเวณบ้านหนองโนนักเรียนสังเกตดู พื้นที่ที่พบนะครับมีขึ้นต้นคำว่าบ้านเมื่อไหร่ที่มีขึ้นต้นคำว่าบ้านแสดงว่าเราก้าวเข้าสู่ในยุค อะไรยุคหินใหม่เพราะมนุษย์เริ่มสร้างบ้านตั้งแต่ยุคหินใหม่เป็นต้นมาใช่ไหมครับเพราะมนุษย์ย้ายถิ่นฐานมาตั้งบริเวณริมแม่น้ำสร้างบ้านก็จะเรียกเป็นชื่อบ้านด้วยนะครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเช่นเดียวกันพบหลุมศพจำนวนมากนะครับเครื่องปั้นดินเผา กำไลหินอ่อนนะครับ และเปลือกหอยตุ้มหูจากดีบุกนั่นเองนี่คือเป็นยุคของสำริดเริ่มมีดีบุกเข้ามาเกี่ยวข้องเริ่มเหล็ก ถัดมาชุมชนยุคเหล็กนะครับที่บ้านดอนตาเพชรอำเภอพนมหวานจังหวัดกาญจนบุรีนะครับพบเครื่องปั้นดินเผาเครื่องประดับและอาวุธพื้นเมืองที่ทำด้วยเหล็ก นะครับลักษณะภาพก็จะไม่ค่อยชัดนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไปขุดพบนั่นเองถัดไป พัฒนาการชุมชนนะครับของภาคเหนือ เริ่มตั้งแต่ยุคหินเก่าเหมือนกันลักษณะของหลักฐานที่พบก็จะคล้ายๆกันนะครับถ้ายุคหินเก่าก็จะพบเครื่องมือหินที่ เป็นลักษณะแบบยังไม่เป็นเครื่องมือเท่าไหร่นะครับใช้อย่างมากก็แค่เป็นการเคาะทุบ เขวี้ยงนะครับปา ในที่นี้เป็นเครื่องมือหินกระเทาะนั่นเองนะครับนักเรียนดูสังเกตดูหินว่าจะมีลักษณะที่แหลมๆคมๆสามารถเอาไป กระเทาะหรือเอาไป เขาเรียกอะไร ไปตีตีทำให้เนื้อสัตว์มัน ยุ่ยสลายได้นะครับ ยุคหินกลางของภาคเหนือนะครับอยู่ที่ถ้ำผีแมน ดูพบที่ถ้ำผีแมนแสดงว่า ยุคหินกลางคนอาศัยอยู่ที่ไหนอยู่ ยังอาศัยอยู่ในถ้ำนะครับคนอาศัยอยู่ในถ้ำคนยังไม่ได้กิน ข้าวเป็นอาหารชัดเจนตอนนั้นนะครับหลักฐานที่พบในชุมชนยุคหินกลางของภาคเหนือนะครับคือถ้ำผีแมนอำเภอจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ พบเครื่องมือหินที่เป็นเครื่องมือขุดนะครับขนาดใหญ่ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นหินลักษณะคล้ายๆขวานนั่นเอง นะครับ ถัดไป ชุมชนยุคหินใหม่ของภาคเหนือนะครับก็กระจายอยู่บริเวณแม่น้ำเห็นไหม เมื่อไหร่ที่เป็นชุมชนยุคหินใหม่คนกินข้าวเป็นอาหารแล้วการตั้งถิ่นฐานก็จะอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำนะครับซึ่งหลักฐานที่พบ ก็จะอยู่บริเวณแม่น้ำต่างๆในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำปาง น่าน อุตรดิตถ์นะครับ เครื่องมือที่พบก็คือ เป็นเครื่องมือหินไปจนถึงโลหะนั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุผลที่กำหนดว่าเครื่องมือเหล่านี้อยู่ในยุคหินใหม่เพราะอยู่บริเวณริมแม่น้ำนะครับ ริมแม่น้ำคนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ริมแม่น้ำก็คนตั้งแต่ยุค หินใหม่เป็นต้นมา เพราะเริ่มมีการเพาะปลูกและกินข้าวเป็นอาหารที่ชัดเจนนั่นเองนะครับ ถัดไป ชุมชนยุคสำริดของภาคเหนือนะครับ ดูจากภาพแล้วลักษณะคล้ายๆกับขวานใช่ไหมครับ อันนี้ พบในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน อุตรดิตถ์ ตาก ลำพูนนะครับ พบเครื่องมือที่ทำมาจากสำริดและหินขัดนะครับ สำริด ทวนอีกหนึ่งครั้ง สำริดมาจากทองแดงบวกกับแร่ดีบุกหลอมรวมกันนะครับ จะทำให้ได้ สิ่งของที่มีความแข็งและทนทานนะครับ ต่อไปยุคเหล็กของภาคเหนือนะครับ อยู่บริเวณแม่น้ำต่างๆเหมือนกันนะครับ ก็ที่พบก็เป็นแหล่งชุมชนโบราณที่ใช้เครื่องมือทำมาจากเหล็ก อันนี้ที่ยังคงเหลืออยู่นะครับ เหล็กที่เป็นมีสนิมเกาะ นะครับ เป็นปกติของเหล็กนะครับ ที่จะเป็นลักษณะของสนิม อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานของภาคเหนือ ถัดไปของภาคตะวันตกเฉียงเหนือหรือที่เราเรียกว่าภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานในชุมชนยุคหินเก่านะครับ จะพบอยู่ที่บริเวณอำเภอเชียงคาน เลย ดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เครื่องมือที่พบก็เป็น เครื่องมือหินกระเทาะนะครับ ซึ่งภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยุคหินเก่าและยุคหินกลางจะเป็นเครื่องมือลักษณะที่คล้ายๆกันหรือเหมือนกัน จะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเยอะนะครับ ก็เป็น2ยุคที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะในส่วนของชุมชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับ ในยุคหินเก่าและหินกลาง จะมาเปลี่ยนแปลงในยุคหินใหม่นะครับ ยุคหินใหม่จะพบหลักฐานอยู่ที่บ้าน โนนนกทา อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นนะครับ พบภาชนะดินเผา พบลูกปัดที่ทำมาจากเปลือกหอย แต่เปลือกหอยต้องเอาไปขัดเคลือบมันให้มันเป็นผิวเรียบนะครับ เป็นขวานหินขันหินสับนะครับ อันนี้เป็นหลักฐานที่พบนั่นเองนะครับ ถัดมาชุมชนยุคสำริดหลักฐานที่พบอยู่บริเวณอำเภอบ้านเชียงเห็นไหม ก็จะมีคำว่าบ้านขึ้นต้นอีกแล้วนะครับคำว่าบ้านก็จะเป็นแทนด้วยว่าเรามีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว อยู่บ้านแล้วไม่ได้อาศัยอยู่ในถ้ำเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ชุมชนมีขึ้นชื่อว่าบ้านเป็นต้นมานะครับ ขึ้นชื่อว่าบ้านก่อนแสดงว่าชุมชนนั้นเกิดในยุคสมัย ไหน ยุคหินใหม่เป็นต้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานของบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรราชธานีนะครับ โครงกระดูกมนุษย์โครงกระดูกสัตว์และเครื่องประดับลูกปัดเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำจากหินและโลหะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ทำมาจากโลหะหรือว่าเหล็กนั่นเองนะครับ ชุมชนยุคเหล็กนะครับ ก็จะพบอยู่ที่บ้านเชียงเหมือนกัน สังเกตดูเพราะแสดงว่าบ้านเชียงเป็นยังไง บ้านเชียงจะมีพัฒนาการทางชุมชนที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ จากชุมชนเล็กๆ เป็นชุมชนใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นพัฒนาการต่อเนื่องจากยุคหินเก่ายุคหินกลางยุคหินใหม่มาจนถึงยุคเหล็กนั่นเองนะครับ ปัจจุบันยุคเหล็กนะครับ อยู่ที่ชุมชนบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนะครับ พบเครื่องมือเหล็กที่ค้นพบ แหล่งแร่เหล็กนั่นเองนะครับ ภาคสุดท้ายภาคใต้ของเรานะครับ ภาคใต้ ชุมชนยุคหินเก่านะครับ หลักฐานที่พบเอามาให้นักเรียนดูวันนี้อยู่ที่ถ้ำหลังโรงเรียนทับปริกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ พบเครื่องมือยุคหินเก่าที่ทำมาจาก หินนะครับ ทำมาจากหินเครื่องมือขุดเครื่องมือสับอันนี้เป็นที่ไปขุดพบนะครับ ลักษณะ แบบนี้นะครับ ยุคหินกลางก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเยอะนะครับ พบที่ โบราณคดีบ้านพลีควายอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับ ดูลักษณะของหินนะครับ ก็จะมีอีกฝั่งนี้น่าจะไว้จับ ถืออีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นเอาไปไว้ทุบไว้ตีไว้เคาะนะครับ ซึ่งจะเป็นด้านปลายแหลม ต่อไปชุมชนยุคหินใหม่ นะครับ เป็นหลักฐานของจังหวัดกระบี่และจังหวัดพังงาพบภาชนะดินเผาสามขาและหินขัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะน่าจะเป็นไว้หุงข้าวนะครับ ใส่ไฟข้างใน หรือว่าอันนี้ไว้หุงข้าวข้างในใส่ไฟข้างใต้ เป็นลักษณะของหลักฐานที่พบของมนุษย์ในยุคหินใหม่ที่ใช้ในการประกอบอาหารนั่นเองนะครับ ยุคสำริด นักเรียนดูในภาพนะครับจะเป็นภาพของคนสวมชุดยาว ศีรษะเป็นรูปร่างคล้ายๆสัตว์นะครับ แล้วก็มีสองแฉกด้านบน เป็นร่องรอยของคนในอดีตที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ซึ่งภาพที่ได้นะครับ เกิดมาจากของแข็งที่ไปเขียนบริเวณผนังถ้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งหลักฐานชิ้นนี้ก็เลยจัดอยู่ในหมวดของชุมชนยุคสำริดนะครับ สุดท้ายชุมชนยุคเหล็กที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ พบลูกปัดพื้นเมืองจำนวนมาก และพบชิ้นส่วนเครื่องมือเหล็กในสภาพสึกกร่อนและชำรุดนะครับ ลูกปัด ของ คลองท่อมจังหวัดกระบี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จบในส่วนของหลักฐาน ชุมชนโบราณนะครับของ สมัยก่อนสุโขทัยในดินแดนไทยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ถ้านักเรียนดู ตาม PowerPoint ของคุณครูนักเรียนก็สามารถตอบใบงานได้ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยของภาคนั้นนะครับ มีหลักฐานอะไรบ้าง มีหลักความเป็นมายังไงนะครับ ก็คาดว่านักเรียนน่าจะตอบได้นะครับ ไม่น่าจะยาก เกินเท่าที่ควรนะครับสำหรับวันนี้ ในส่วนของเนื้อหาที่ครูนำเสนอไปในคาบนี้นะครับ นักเรียนอาจจะไม่ได้โต้ตอบในขณะที่สอน แต่เมื่อนักเรียนดู VDO นี้แล้วนะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็ให้นักเรียนถามมาในทางกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซ นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหน ก็สามารถถามได้โดยตรงนะครับ ในลักษณะของใบงานนะครับ ใบงานก็จะเป็นตารางให้นักเรียนบอกหลักฐานของภาคกลางในยุคแต่ละยุคนะครับ ว่าพบหลักฐานอะไรบ้าง นักเรียนก็สามารถตอบตาม PowerPoint ของคุณครูได้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูตามเอกสารประกอบการเรียนในหนังสือที่นักเรียนมีอยู่ในปัจจุบันที่มือของตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในวิชาประวัติศาสตร์ม.1 นะครับ ก็ขอจบ การสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ